นี่ก็คือเป่าทรายเนาะเป่าทรายถ้าเพิ่นเอามาสร้างสาเทนั่นที่นี่พี่น้องปั้นนางปลาพี่น้อง รูปปั้นของนางปลาก็อยู่นั้นพี่น้อง
วิทยาศาสตร์เพิ่นว่าอัน ถ้าเราไปจับแล้วมันสิบ่งอกอีก
โอ้
มันมันสิ
มันจะเลื่อมยิบยับยิบยับยิบยับแบบนี้เนาะ ถ้าอยู่ไกลจะบ่เห็นแต่ว่า สบายดี อ่ามาพบกับ BaoSook เนาะใน อี พี นี้ก็คือ BaoSook อยู่ที่วัดอ่าอยู่ที่บ้านกระตึบเนาะพี่น้องอ่า เมืองคุณคำแขวงคำม่วนหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือบ้านลับแลนั่นเองพี่น้องอ่ามื้อนี้จะเป็นตอนเช้าเนาะคลิปนี้จะเป็นตอนเช้าที่ว่า BaoSook อ่าอยู่ในวัดอ่าเดี๋ยว BaoSook พาเลาะเบิ่งอ่า อ้อมรอบบริเวณบริเวณอารามที่ว่า BaoSook อ่าพักเนาะพี่น้อง นี่จะอารามพี่น้องอาราม ก็มีบ่อนนี้เนาะเราพักอยู่อารามมีบ่อนนี้แล้วก็ อยู่ หลังนั้นก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ อาราม คือกันแล้วก็มีห้องน้ำ แล้วก็ทั้งหมดจะเป็นกุฏิของแม่ขาวพี่น้อง ส่วนพระ อุโบสถแท้ๆก็อยู่ทางเทิงเนาะก็คือคลิปก่อนที่ว่า BaoSook ได้ไปเลาะ แบบนี้ ก็ มาอยู่นี่ก็ สะดวกสบายพี่น้องสะดวกสบาย แต่ว่าเพิ่นจะมีไดปั่นไฟไว้อ่า โป้มน้ำขึ้นไปกระทุ้งน้ำแล้วก็ใส่เนาะพี่น้องเนาะใส่ใน ในวัดนี่แหละพี่น้องในห้องน้ำหรือว่า บ่อนที่ต่างๆเลย ก็มีแผงโซลาร์เซลล์เนาะก็หลายบ่อนอยู่ที่ว่ากลางคืนก็ให้แสงสว่างพี่น้อง แผงโซลาร์เซลล์ ก็ เมื่อกี้นี้ BaoSook ก็ได้ไปครับ อ่าเดี๋ยวจักหน่อย BaoSook จะได้ไปนำ ทีมงานพี่เนาะไปเพื่อว่า ลงไปท่าน้ำ ท่าน้ำมีท่าน้ำจะมีนางป่ารูปปั้นนางป่าพี่น้อง แล้วก็บ่อนเราสามารถอาบน้ำอยู่นั่นก็ได้เนาะ ช่วงเช้านี่ก็ร่มเย็นพี่น้อง นะครับกลับออกมาบ่อนเก่า มันนี่ก็เป็นกุฏิอีกวันหนึ่งพี่น้องเป่านี่ก็คือเป่าทรายเนาะเป่าทรายถ้าเพิ่นเอามาสร้างสาเทนั่นเทนี่พี่น้อง ก็มีปูนเนาะ ทรายก็หลายบ่อนพอสมควรพี่น้อง ไปเดี๋ยวเรา ย่างลงไปเบิ่งท่าเนาะพี่น้องท่าน้ำ นี่พี่น้อง เอ่อแต่ก่อนเป็น กุฏิเป็นเรือนครัวพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ เพิ่นมี เพิ่นเฮ็ดเรือนครัวอยู่ทางพุ่นแล้ว เพิ่นก็ปะไว้ก็บ่ได้ใช้งานเนาะพี่น้องเนาะ ไป กุฏิเก่าตัวนี้จะเป็น เสากระทุงน้ำพี่น้องที่ว่าเพิ่นใช้อยู่ในวัดก็คือ มันมีได ปั่นไฟทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลย ก็เลยเพิ่นก็เลย สูบน้ำจากทางพู้นขึ้นมาบ่อนนี้ แล้วก็ใช้ในครัวเรือนโดยใช้ที่ว่าไดปั่นไฟเนาะ ตอนนี้จะเป็นท่าน้ำ ท่าน้ำเอ่อที่ว่าทางพระอาจารย์เนาะทางครูบา เพิ่น มาสมใช้ถ้าจะอาบอยู่นี่ก็ได้พี่น้องครับจะใช้นี่ก็ได้ ในวังนี่ก็จะมีนางป่าเนาะพี่น้องเนาะนางป่าเพิ่นรูปปั้นนางป่าอยู่นะ รูปปั้นของนางป่าก็อยู่นั้นพี่น้อง น้ำก็ใสเย็นดีฮะ นี่คือเนาะอ่าที่ว่าใกล้ๆกับวัดของเรา ขึ้นมาก็จะแม่นเลยพี่น้องจะแม่นวัดเลย อ่าเดี๋ยวเราไปต่อเนาะไปต่อที่ว่าเพิ่นมีถ้ำพี่น้องมีถ้ำ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเลาะต่อที่ถ้ำ อึ๊บ ซึ่งเราจะย่างผ่าน แม่น้ำนี้ไปนะพี่น้อง อึ๊บ ทีมงานเราย่างไปก่อนแล้ว
ครูบาเพิ่นมานั่งสมาธิ
ตามทำเงินหมดเลยเนาะ อ๋อเพิ่นเกาะขึ้นได้พุ่นเนาะ อ๋อครูบาก็มีคน
เข้าไปสำรวจ ภายในถ้ำหรือว่ามันมีอย่างนี้
แล้วเราเข้าไปกันแล้วเนาะ
มีกาน้ำ มันเป็นสถานที่ที่แบบว่า ครูบาอาจารย์เพิ่นมา นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะ
อืม
ถึงถึงคุณก็มี ทางเข้า สภาพถ้ำ
เอ้ยมีหยังสิ
นี่ที่ว่ามันมี หินน้อยหินน้อยเลยนะ อันนี้เป็นหิน หินย้อยครับ
อืม
สวยงามเลย
ย้อยเนาะนั่นโอ้งามเลยพี่น้องเนาะ
งามงามงาม แต่มีมีบางบ่อนมันก็เลื่อมเลื่อมคือเพชรนะ เป็นหินน้อย เห็นอยู่
เออ
มีการสำรวจถ้ำถ้ำถือว่าเป็นถ้ำทางด้านหลังวัดนะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์อีก
โอ้อันนี้มันยังผิด
เป็นไฮไลท์อีกได้ป่ะครับ
ที่ใด อันนี้มันยัง
บนครูบาเพิ่นอยู่ นี่นะ อ๋อ เป็นหินย้อยนะครับสวยงามงามงามยังมีน้ำอยู่เนาะถือว่า ถือว่าสามารถงอกออกมาเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นถ้ำหินปูนเด้
อืมโอ้เนาะ ที่จริงนี่ก้อนหินนี่เกิดมาจากการย่อยของน้ำเนาะ
นั่นแหละมันเป็นปูนนะ
อืม
เป็นหินปูนปูนที่ว่าเขามาให้เทือนนี่นะ
อันนี้น่าจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยเนาะ
แม่นแม่นแม่น แล้วมันก็หยาดลงคือเขาหยาดเทียนนี่นะ
อืมเนาะจับได้อยู่ติที่
อืม
นะโบชุบโบจับ
บ่จับได้ โอ้เพิ่นว่าจับบ่ได้พี่น้องมีไฟเด้เพิ่นว่า
โอ้ตามหลักวิทยาศาสตร์เพิ่นว่าอัน ถ้าเขาไปจับแล้วมันสิบ่งอกอีก
โอ้
มันมันสิตายเลย
เอ้ย
กว่า
เพราะว่าในในมือเขามันมีเหือมีหยัง โอ้แมงมุมเลย
มันใหญ่
โอ้ยบักใหญ่
แม่ไม้ดำบ่เลยอย่าเล่นแม่ไม้ดำ
โตภาษาภาษาอันอ่าต้องเรื่องเอิ้นว่าโต โตบุกบุก
โอ้
<laughs> แม่นนะ
โตบุกบุก
บุกบุก
โหโทษเลยบุก
บุกบุก ปูน่ะมันแก๊ส
เอาถ่ายให้ท่านผู้ชมมาไกลๆแล้ว ย้อย
ในสำรวจถ้ำกันหลังเนาะหลังจาก
สวยงามเลย
อาเสร็จสิ้นภารกิจของอ่าการย้ายเสาไฟพี่น้องก็เลยมาพาเที่ยวต่อเนาะ
เอาย้ายแล้วเหรอวะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ลุยบ่เดียวเลย
โอ้โหนี่มันกำลังย้อยลงมาเนี่ยมันก็ใหญ่ออกใหญ่ออกเลย
ด้วย
มันมันถือว่าเป็นถ้ำที่ยังบ่ตายแต่ว่าเห็นมันเห็นบ่เลื่อมๆเห็น
อ่า
คือเพชรนะ
แสดงว่าเออความหมายของว่าคันมันยังย่อยมันยังเติบเติบโตแสดงว่ามันทำบ่ตายเนาะ
แม่
ถ้าว่ามัน
มันยังมีการเติบโตอยู่ถ้ามันบ่เติบโตเรียกว่าเป็นถ้ำที่ตายแล้ว
นี่ซ้ำ นำ นำไล่เล็ดๆๆๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ไล่แบบเบาๆเพื่อจะเป็นการเติบโตของอ่ามันจะสะสมหินปูนให้มันใหญ่นะพี่น้องเอ้ยเนาะแสดงว่า
เลื่อมยิบยับยิบยับคือเพชรเลยนะท่านผู้ชมหาเบิ่งด้วยตาเปล่า
ถ้ำนี้ยังบ่ตายถือว่าเนาะเป็นถ้ำที่ยัง อ่าเติบโตว่าซั่นซะเนาะ
อืม
อ่าเพราะว่าคันความหมายว่ามันตายก็คือบ่งอกก็คือบ่มีน้ำย่อยหลังจากบ่มีน้ำย่อยคือแบบนี้แสดงว่าอ่าบ่อนน้ำที่ย่อยออกมาเนี่ยมันหินปูนมาอัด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 แล้วบ่มีน้ำย่อยลงมาก็แสดงว่าบ่มีการเติบโตนะพี่น้องเนาะ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เห็นบ่เลื่อมคือเพชรเลยเด้ที่เด้นี่นะ
อ่าเรื่องกันอันนี้ก็ได้
นี่จุดนี้ครับงามก็หมดแล้วจุด
โอ้บ่อนนี้นะเลื่อมมับๆเลยพี่น้องเลยโอ้ที่อันนี้ที่ว่าอันนี้มัน
มันย้อยลง
หยุดหยุดในการเติบโตแล้วเนาะนี่เนาะ
เนี่ยมันย้อยลงมาแต่ลุ่มหมดเลย
นี่ท่านผู้ชมเลย
เลื่อมระยิบระยับเลยเนาะ
อืมโอ้คุณน่ะเริ่มงามงามโอ้หน้าตาแมงมุมแต่ยังพอว่างามเนาะ
สุดยอดเลยทางพื้นนี่ก็เลื่อมเลยนะ
อืม
อืม
เห็นบ่เริ่มเลื่อมเป็นประกายนะคือเพชรเลยเนาะเฮ้ย
หน่อย
โอ้ยหาเบิ่งยากเลยนี่นะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวมีเงียบมีเลย
แม่นบ่สิได้ใกล้ชิดแบบนี้หายากได้
แม่นตัวนี้ถือว่ายังยังเติบโตอยู่เนาะบ่ตายแล้วเนาะ
เติบโตนี่มันงอกออกมา
บ่ได้โตโตที่ว่าเพิ่นหยุดหยุดในการเติบโตเนาะบ่มีน้ำย่อยแล้วก็โอ้รอดได้เนาะที่นอนนี่เนาะ
อืม
ไหน
ตัวนี้จะบ่บ่เลื่อมพี่น้องตัวนี้
เริ่มมับมับเลยพี่น้อง
หาเบิ่งยากไหม
โอ้มีกบอีกนี่โอ้มันเลยมีกบบ่นี่เหรอ
อยู่หลายเลขเลยทั้งแมวทั้งหมาทั้งแมงมุมทั้งกบโอ้โหหมดเงินเลย
ไปย่อยนี่พี่น้องนี่ไทยยึดในการเติบโตแล้วบ่นี่ล่ะนี่โอ้งามงาม
หินย้อย
เป็นวีเลยเนาะ
อืม
วีเลย
เป็นวีเป็นเฮิบเป็นงวดโอ้หุ่นขนาดกระแม่นอันหนึ่งเป็นตรงนั้น
เดี๋ยวเขาขึ้นมัน
ต้องเป็นต้องเป็นน้อยพี่น้องเนาะ
บ่อนใกล้ชิดหน่อยเนาะ บ่อนมันเลื่อมๆโอ้มันเขาไกลๆมันยิบยับยิบยับจังซี่พี่น้องนี่นี่นี่
คือว่าใส่ตอนนี้เขาก็จะได้ มอบให้เขาเวลาออกออกนั้นจะได้ไป
คือกับเพชรเลย
ไม่ใช่ทางโทรศัพท์
เดี๋ยวพี่น้องมันจะเลื่อมยิบยับยิบยับยิบยับแบบนี้เนาะ ถ้าอยู่ไกลจะบ่เห็นแต่ว่าอยู่ใกล้ๆจะเห็นยิบยับยิบยับ
มันทำให้ดี
พี่น้อง คือแบบนี้จะบ่เลื่อมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่ามันยังย้อยจะเลื่อมดีเด้แต่นี่ก็เลื่อมยิบยับยิบยับคือกันพี่น้อง คือเพชรยิบยับยิบยับเลย
ว่า
ไปเดี๋ยวเรากันต่อ
ว่า ถ้าจับแล้วมันจะหยุดการเติบโต มันเพราะว่าในมือคนเรามันจะมีสารที่เรียกว่าแล้ว
ใช่ใช่แล้ว
เฮ็ดให้มัน หยุดเติบโต
อันนี้เป็นบอนสมาธิของครูบาอาจารย์
นะ ครูบาอาจารย์เพิ่นมานั่งสมาธิมันสงบเนี่ย
เนี่ย
เป็นวันอยู่วันนอน
วันนั่งสมาธิครูบาอาจารย์เนาะเป็นห้องเย็นๆแบบนี้เลย
ถ้ำน้อยเนาะ
อืม
สอดออกปาก ปากที่มาผ่า
ใช่ฮะอันที่ วันที่ว่า
อะไร
วันที่ว่ามีเลย
รูปอะ
เออ
โอ้โหสัตว์เดิน
อยู่ชั้นไหน
บ่ขึ้นไม่ได้
ขึ้น แล้วยังยังไม่อยู่วะกระดูกน่ะ
นี่ นี่มันก็จะได้ถมแล้วนะ
ยังคงแล้ว
มันถมแล้ว
อืม
ดินถมดิน
กล้องใหญ่บ่ กล้องใหญ่บ่ ก็คิดสิเนี่ยประมาณผู้นึงมันบ่
ธรรมชาติเนี่ยให้พี่น้อง ถ้ำหลังวัด
เอาเอาทางนี้ได้บ่พี่
ได้หมด
เอามาเรากับพัดลม
อ่า ตอนนี้เขาก็ออกมาจากถ้ำนี้พี่เนาะ
โอ้พัดลม ต้นไม้จนหักเลยพี่น้องเลย
<laughs>
โอ้โห ตัว เอาทีมงานดูภาพขึ้นไปเนาะพี่น้องเพิ่นว่าสั้นถึง จะมีกระดูกคนเนาะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกัน ทุกที่นะพี่น้องเนาะ
โอ้ยผมแม่นสิกบให้หมดจัก เรื่องเลย
ออกมาจากไสเนาะ
ก็คือตามที่เพิ่นว่าว่าอยู่ชั้นเทิงเนาะพี่น้องเนาะเราได้ปีนขึ้นไปพระชั้นเทิงมันจะมีกระดูกคนอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้มันอ่าดินเนาะจะทับทับถมไปแล้วเราอาจ จะบ่เห็นแล้วเนาะที่ว่ากระดูกคนอยู่ชั้นเทิงพี่น้อง
ถือว่า
อ่ะโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าว่าเรื่องนี้เราบ่ได้ก็จะจบคลิปประมาณนี้เนาะเพราะว่าก็ไปกินข้าวกินน้ำอยู่ทางแม่แพงเพิ่นได้ก็คือให้ทีมงานเรากินกินแล้วก็จะได้เดินทางกลับกันเลยพี่น้องเลยเนาะอ่าแล้วก็ไปพบกันอยู่และพี่น้องอยู่ทางอ่า บ้านของเราทาง
อ่า
ไปเยี่ยม เล็กน้อยอยู่
มาฮอดนี้เนาะ บ่าวสุกก็ขอจบคลิปเนาะ คลิปที่ว่าเลาะอ่าอ้อมรอบเนาะใกล้ๆอ่าอารามแล้วก็มาเบิ่งถ้ำที่ว่าถ้ำหรือเพิ่นเอิ้นว่าถ้ำกระดูกคนพี่น้องอยู่ข้ามฟากห้วยอยู่นี่มาเลยเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่รับชมคลิป บ๊ายบายสบายดี